เก็บน้ำยางแล้วจ้าพี่น้อง ใกล้สิได้ปิดหน้ายางแล้ว เก็บน้ำยางแล้วเด้อเก็บน้ำยางแล้วเด้อ สองจอกต้นนี้ พูนพี่น้อง แปลงบน แปลงบนเขาแดงแล้วใบแดงแล้ว ภาคใต้ใบยังบ่พัด ยางยังไม่ผลัดใบ นี่จอกดิน ส่วนมากภาคใต้เพิ่นสิใส่จอกดิน ยางเริ่ม <coughs> หดแล้วพี่น้อง <coughs> เช้ามานี้ เสียงแหบเสียงแห้ง ตั้งแต่ เศร้าเป็นโควิดแต่ปีผุนปีผุนเสียงแหบมาเลย เริ่มหดแล้ว บักม่วงสองต้นนี่ ปลูกตั้งแต่สี่ปีแล้วยังบ่เป็นหน่วย น้ำดอกไม้สีทองเลยสิ พุ่นนะ สวนยาง รกของฉัน รกจริงๆ ได้ที่ดอกมื้อนี้ ยี่สิบโล ยี่สิบว่าซั่นภาคใต้ ต้องเฮ็ดเสียงหน่อยเสียงใหญ่เสียงสอง ยี่สิบ เจ้าของมาอยู่นี่สิบปีแล้วยังเว้าบ่เป็น เว้าจั่งใดก็บ่ได้ เว้าใต้ เออ มันบ่ไปเลยพี่น้อง ต้นนี้เคยได้หลายก็บ่ได้ ได้เครื่องเดียว นี่คือกัน แต่ก่อนเคยเต็มจอก ได้เครื่องเดียว มีเต็มจอกอยู่สามต้นนี่ล่ะ สวนยางรกของฉัน ติดภูเขาพี่น้อง รกจริงๆดู เก็บน้ำยางแล้วแล้ว ยุงเพียบ
อืม
ยุง
โอ้ได้ยี่สิบ
ยี่สิบเลย
<laughs> ได้ยี่สิบ พอแล้ว หมดยัง
ยังไง
อ๋อเออ
อีกดอกหนึ่ง
เดี๋ยวทำไม่ได้ไหม ถ้าตัวตายต้องเตี้ยนแล้ว
อืม สิบเก้าแล้ว สิบเก้า
ยี่สิบ
ไป